อีกหนึ่งหัวข้อนะครับคุณเอกซีรีส์นายไฟอาร์ม ขอเชิญนะครับ
ครับ สวัสดีครับ หัวข้อของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของปืนถูกกับปืนแพงนะครับ มันต่างกันอย่างไรนะครับจำเป็นหรือไม่นะครับ ที่เราจะต้องซื้อปืนแพงนะครับ ก็ขยายความจากคำถามนะครับ เพราะว่า ปืนเนี่ยในตลาดบ้านเราตอนนี้มันมีหลากหลายให้เราเลือกมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างปืนเข็มพุ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อนอกกระแสหน่อยนะครับ อย่างเทาลัสอะไรเนี่ยก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ 40,000 บาทนะครับ หรือ ขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นปืน ที่ยอดนิยมนะครับ ค่าย G นะครับ ที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ ราคาก็จะ 60,000 70,000 80,000 บาทนะครับ ไปจนถึงปืน custom นะครับ อย่างซาเลียนนะครับ อย่างเซฟนะครับ ที่มีราคาแสนกลางไปจนถึง 200,000 นะครับ ตัวนี้เนี่ยด้วยหลักการแล้วก็คือปืนเข็มพุ่งเหมือนกันเนี่ยก็เลยอยากทราบความเห็นของพี่ๆทุกท่านครับว่า ปืนถูกปืนแพงมันต่างกันอย่างไรครับ แล้วก็จำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องซื้อปืนแพงครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับคำถามนี้ดีเพราะว่าคนที่มาถามผมเนี่ยหลายๆคนก็ จะพูดถึงหัวข้อนี้นะครับว่าเอ้ยเรามีงบประมาณอย่างเงี้ยเราจะกัดฟันอีกนิดนึงไปเอาปืนแพงดีไหมหรือว่าจะเอาตามที่เรามีเนี่ยมันเป็นคำถามที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับผมขออนุญาตนะครับไล่เรียงไปตามนี้เลยนะฮะ คุณปั่นนะครับขออนุญาตตอบคำถามนี้หน่อยนะฮะ
ได้ครับ ก็สำหรับผมก็คือในเรื่องความถ้าถามว่าจำเป็นไหมอันนี้มันแล้วแต่กรณีไปนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยไปแข่งขัน เรื่องการเลือกซื้อปืนที่อาจจะว่ามีราคาแพงแล้วก็คุณภาพก็ตามราคาด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมจำเป็นควรจะต้องซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเชิงของอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนกลุ่มคนกลุ่มใหญ่เลยคือเป็นผู้ใช้งานปืนโดยทั่วๆไปไม่ได้ไปลงแข่งไม่ได้อะไรซื้อปืนมาเพื่อป้องกันตัวเนี่ย เรื่องการเลือกซื้อปืนราคาแพงเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นเพราะว่าผมมองว่าจริงๆปืนที่ผลิตออกมาในปัจจุบันเนี่ย แทบทุกยี่ห้อเลยนะคือไม่ได้ขี้เหร่เลยคุณภาพความแม่นยำอะไรเนี่ยถือว่าเพียงพอมากๆต่อการใช้งานป้องกันตัวแม่นเลยทีเดียวแหละ ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเราต้องไปฝึกฝนและให้มันเกิดความคุ้นเคยนะครับยิงยังไงให้นิ่งยิงยังไงให้ถูกต้องนะครับให้กลุ่มได้ออกมาดีตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าที่ต่างเรามี budget จริงๆสมมุติว่าปืนทั่วไปอยู่สักประมาณ let's say นะครับ 80,000 กลมๆแต่ปืนที่แบบอย่างแพงหน่อยอย่างเงี้ยก็ประมาณสัก150,000สมมุติเรามี budget สัก150,000โอเคเราจะไปตัวเลือกที่กลางๆซื้อปืนสักประมาณ100,000แล้วเก็บตังค์สัก50,000ไปเป็นซื้อกระสุนนะครับแล้วเอาตรงนั้นไปทำการฝึกซ้อมดีไม่ดีเนี่ยพอเราฝึกซ้อมบ่อยๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำกลุ่มได้ดีด้วยซ้ำนะครับอาจจะไม่ต้องไปถึงขนาดปืนแพงแล้วไม่ได้ฝึกซ้อมเลยแบบนี้ครับ
โหชัดเจนนะชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับคุณป่านครับ เป็นไงฮะคุณเอกฟังแล้ว เห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยครับ
ครับยอดเยี่ยมเลยครับขอบคุณนะครับท่านต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับคุณปิงน้องโมครับ
สำหรับคำถามนี้เดี๋ยวให้ตากล้องเป็นคนตอบหรือตากล้องเป็นคนซื้อเป็นส่วนใหญ่
ได้ครับก็ที่จริงผมก็เห็นด้วยกับพี่ปั่นครับคือ มันมีหลายเรื่องราคานะผมเลยขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องราคาปืนแล้วกันครับว่าถูกแพงอ่ะผมจะมองยังไงคือผมจะมองเปรียบเทียบกับราคาจากต่างประเทศราคาหน้าร้านต่างประเทศแล้วกันจากอเมริกาอะไรครับก็คือถ้ามาในเมืองไทยแล้วมันบวกไม่มากอาจจะแค่ 50%จากราคาอเมริกาเนี่ยส่วนตัวผมก็ว่าไม่แพงแต่มันจะมีปืนบางประเภทเนี่ยที่บวกไปถึง5เท่าอันนี้ขอพูดยี่ห้ออะไรแล้วกันครับอย่างเช่นปืนโพลิเมอร์ชื่อดังยี่ห้อก๊อก ต่างประเทศ 15,000 มาเมืองไทย 75,000 เนี่ยนี่คือ5เท่านะครับครับสำหรับผมคือแพง <laughs> แต่อย่างบางกระบอกเช่น CZ Shadow 2 ต่างประเทศ 1,300 เหรียญ ก็คือราคา 40,000 ใช่ไหมครับมาเมืองไทยมัน 85,000 90,000 ก็คือ2เท่าสำหรับผมคือไม่แพง ผมก็เลยจะมีการเลือกปืนเนี่ยผมจะเปรียบเทียบจากราคาต่างประเทศไปก่อนแล้วก็มาเลือกซื้อในร้านเมืองไทยโดยดูคุณภาพอีกทีประมาณนี้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณปิงถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะผมก็คิดไม่ถึงนะว่ามันมีการเปรียบเทียบเรื่องของข้อมูลราคาต่างประเทศแล้วก็มาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ปืนที่ยี่ห้อที่เราสนใจเนี่ยมันกี่เท่า ใช่ไหมฮะถ้าเผื่อว่าจำนวนเท่ามันเยอะๆเนี่ยแสดงว่าโอ้โหมันแพงเกินก็อาจจะไม่เลือก โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ท่านต่อไปนะครับขอเชิญนักแต่งปืนตัวยงของผมเลยนะพี่หมีครับเชิญครับ
ครับ ก็ สำหรับตัวผมนะครับแนวทางในการ เลือกซื้อปืนที่ ถูกหรือแพงนะครับก็ ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือ จะ ดูว่าปืนอะไรที่เราจะ ต้องนำมา ใช้งานบ่อยที่สุดแล้วมันจำเป็นไหมที่เรา ที่จะต้องคุ้มค่ากับการที่จะจ่ายเงินออกไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ ปืนบางตัวที่ขายอยู่ในประเทศเราเนี่ยก็ มีทั้ง ถูกและคุณภาพดีและก็มีทั้งที่แพงแล้วก็คุณภาพดี ทีนี้เราก็กลับมามองว่า เราที่เราจะต้องการปืนเนี่ยเรา จะนำไปใช้เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเกิดว่าเราจะนำไปแข่งขันเนี่ย สำคัญที่สุดเลยของปืนก็คือมันก็ต้องเลือกปืนที่มีความ ที่เขาทำมา ประมาณแบบว่าเซตมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งปืนตัวนี้มันก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วเรา มันจบเลยเราไม่ต้องเอามาทำอะไรเพิ่มเนี่ยกับราคาของเขาเนี่ยผมมองว่ามันก็คุ้มอยู่ครับ ส่วนปืนราคาถูกก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไม่ดีนะครับปืน ที่ทางบริษัททุกๆบริษัทเนี่ยทำออกมาเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วในระดับนึงนะครับเพียงแต่ว่า วัสดุอุปกรณ์ในการทำเนี่ยก็อาจจะ ลดหลั่นกันลงไปราคาก็อาจจะ drop ตามลงไปอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับก็เรียกว่ามาจาก ความคิดของนักแต่งปืนนะรู้สึกปืนพี่หมีเนี่ยทุกกระบอกเลยมั้งฮะ แต่งหมดเลยใช่ไหม <laughs> ไม่มีอะไรเดิมๆเลยนะรู้สึกว่าชอบมาก นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่หมีฮะ ก็เป็นน้องเสนนะครับพ่อบ้านหน้าหนวดครับเชิญครับ
ครับของผมเนี่ยถูกหรือว่าแพงเนี่ยมองที่ความคุ้มค่าในการซื้อแล้วก็ ประเภทที่เราจะนำไปใช้งานนะครับอย่างเช่นปืนที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น CZ 457 Training ก็คือเป็นตัวที่เป็นตัวล่างสุดไม่ใช่ตัวท็อปสุด เพราะว่าคุณภาพในการยิงเนี่ยเท่ากันแล้วก็ ส่วนต่างเนี่ย ประมาณเยอะโหอยู่ครับก็ จะมีผมซื้อมา26,000แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยประมาณ37,000หรือว่า เกือบหมื่นครับ ในตัวที่ซื้อมาก็คือซื้อตัวถูกในคุณภาพที่ดีครับตัวนี้ แล้วก็การใช้งานเนี่ยผมถือว่าคุ้ม มากครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือถ้าจะซื้อ ถูกหรือแพงเนี่ยก็จะมีถ้าเปรียบเทียบเป็นปืนใช้งานแล้วกันนะครับ เป็นตัว Smith M60 ตัวสวัสดิการเนี่ยน่าจะประมาณราคา 60,000 บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ตัว 85S ของค่ายเทารัฐเนี่ย 40,000 บาทตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันถ้ามองเรื่องความคุ้มเนี่ยผมจะมองความคุ้มเป็นหลักก็คือตัว 85S ผมเรียกตัว 85S ครับตัวนี้ จะมองเรื่องการใช้งานเป็นหลักครับส่วน เวลาที่บางครั้งที่เราจะไปแข่งเนี่ยจำเป็นต้องซื้อปืนแพง ผมมองว่าผมซื้อนะครับถ้าเกิดว่าการแข่งขันเนี่ยมันต้องใช้จริงๆผมก็คงจะต้องซื้อปืนแพงครับตรงนี้
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่โดยรวมก็คือมองว่าถูกหรือแพงเนี่ยมองที่ว่าความคุ้มหรือเปล่าซื้อมาแล้วใช้ครบครันหรือเปล่าครับแต่เช่นถ้าเกิดว่า ปืนพ่อบ้านเนี่ยแต่ไปใช้ปืนคัสตอมระดับเทพมามันก็ไม่คุ้มครับ ประมาณนี้ครับ
อืมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ หัวข้อของคุณเอกเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจตอนนี้เราเหลือนะครับสมาชิกที่ยังไม่ให้คำตอบนะครับอยู่เดี๋ยวขออนุญาตพี่วัดนะครับอีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ก็การซื้อปืนผมก็ครับผมก็ซื้อตามวัตถุประสงค์ครับ ก็ซื้อก๊อกมาเพราะว่าน้ำหนักเบาแล้วก็ลูกดกนะฮะแล้วผมก็เลยเอาปืนเบาๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พอสักระยะหนึ่งก็เป็นลักษณะของการ สันทนาการเอาไปยิงเล่นก็เลยซื้อสกอร์เปียนมาเพิ่มอีกกระบอกหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่อยากยิงเล่นแล้ว อยากยิงระยะไกลแบบ sniper ก็เลยไปจัด 5.56 มาคือเห็นเฮียปิงเห็นเฮียก๊อฟเขาเล่นกันนะฮะแล้วก็รู้สึกชอบครับรู้สึกชอบก็เลยไปซื้อเพิ่มอีกกระบอกหนึ่งตอนนี้ก็7กระบอกแล้วครับเยอะไปละ ขอบคุณครับ
สุด สุดยอดเลยพี่วัดโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือดูที่ณเวลานั้นๆของพี่วัดว่าชอบอะไรก็เดินไปตามนั้นเลย นะนี่เรียกว่า ต้องมีสตางค์พอสมควรนะฮะแบบนี้นะฮะ <laughs> โอเคครับผมต่อไปนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ น้องเต้นะครับขอความเห็นน้องเต้หน่อยฮะ
ครับก็ถ้าเป็นในมุมมองของผมนะครับอย่างผมเนี่ยซื้อปืนมากระบอกแรกแล้วณตอนนี้ก็ยังมีกระบอกเดียวเนี่ยกระบอกแรกของผมเนี่ยเป็น Glock ที่ผมเลือก Glock เพราะว่าราคาเนี่ยมันอยู่คือถ้าเกิดอย่างที่พี่ปิงบอกว่ามันอาจจะแพงขึ้นมาหลายเท่าจากราคาต่างประเทศ แต่ว่าผมมองว่าคุณภาพกับราคาเนี่ยมันอยู่ในระดับกลางๆคือไม่ได้ถึงกับเป็นปืนแข่งเลยซะทีเดียวแล้วก็เป็นปืนที่ติดตลาดถ้าเกิดจะพูดง่ายๆผมว่า Glock เนี่ย จะเรียกได้ว่าเป็นปืนสามัญประจำบ้านเลยก็ได้คือใครที่กำลังมองหาปืนเนี่ยผมว่าอันดับต้นๆเนี่ยมองว่าเป็น Glock แล้วในเรื่องของว่าปืนแพงปืนถูกเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงในความคิดผมเนี่ยผมมองว่าการตัดสินใจเลือกซื้อณตรงนี้ด้วยนะครับก็คือ ถ้าจุดประสงค์ต้องการจะเอามาใช้เฉยๆเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้ปืนแพง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักกีฬา ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะยิงแข่ง ปืนที่แพง ก็ผมเรียกว่าน่าจะจำเป็นสำหรับคนกลุ่มนี้เพราะว่าเขาต้องมีการแข่งขันแต่ถ้าเกิดอย่างผมอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ได้มองว่าปืนแพงเนี่ยจำเป็นมากนัก แต่มันก็จะมาอยู่ในเรื่องของตัวกำลังทรัพย์อีกครับว่าถ้าเกิดคุณมีจำนวนของเงินในกระเป๋าคุณเนี่ยที่เยอะ แล้วคุณซื้อเนี่ยคุณไม่ลำบากโอเคซื้อได้เลยครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิด เงินของคุณเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ถ้าให้ผมพูดก็คือไม่จำเป็นครับพยายามอย่ามองว่ามันโอ้โหมันเป็นปืนที่ มันดีมากแล้วเราต้องมีเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยคือมันจะทำให้ตัวเองลำบากซะเปล่าๆครับคือเลือกปืนถูก แล้วนำเงินส่วนต่างเนี่ยไปซื้อกระสุนแล้วซ้อมดีกว่าครับอย่างที่ พี่ๆบอกนะฮะ ผมว่าตรงนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่าอีกครับ
ครับผมขอบคุณครับน้องเต้ฮะ ยอดเยี่ยมเลยก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังแนวคิดของนักกีฬายิงปืน IDPA กันนะครับครูเอก Tactic Air ครับยังอยู่ไหมครับครูเอก
ครับ
ครับ
ยังอยู่ครับก็สำหรับผมเนี่ยก็จะเหมือนน้องเต้เป๊ะๆเลยครับขึ้นอยู่กับงบประมาณก่อน ครับขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็อย่างผมเนี่ยเป็นทุนน้อย ตัวเลือกก็จะน้อยแต่ว่าก็จะมองถึง ตรงภารกิจ เอา งบประมาณกับภารกิจมาสัมพันธ์กันครับซึ่งภารกิจของผมมันก็จำเป็นต้องใช้ปืนประเภทนี้นะครับก็เลยซื้อมานะครับแล้วราคามันก็โอเคด้วยครับ แล้วก็พอพักหลังเนี่ย คือไอ้ตอนแรกที่ซื้อครับไม่คิดจะเล่นกีฬาเลยใช้อาจจะใช้คำว่า anti กีฬาด้วยเพราะว่า ผมเลยเคยบอกทุกคนว่าไม่เอาผมไม่เอาผมไม่ชอบมันนู่นนี่นั่นแต่ว่า มันมีจังหวะที่จะต้องได้เข้ามาเล่นกีฬา ก็ พอเข้ามาเล่นเนี่ยปืนก็บอกเนี่ย มันก็เขาเรียกอะไรถูไถ ถูไถไปเขาแค่ก้มแก้มก้มแก้มนิดหน่อยนะครับมันก็ถือว่าเสียเปรียบ ปืนกระบอกอื่น ครับแต่ก็ เราเล่นแค่สนุกสนุกครับผมไม่ได้คิดอะไรมากครับก็ชิวๆไปครับ
โอเคเพราะนั้นก็ไอ้คำว่าถูกแพงเนี่ยก็คือไม่ได้ประเด็น
ประมาณเนี้ยครับ
ใช่ไหมเพราะว่าก็คือเลือกตามภารกิจ แล้วก็อาจจะถ้ามีโอกาสก็คงจัดที่มันดีขึ้นใช่ไหมครับครูเอกเนาะประมาณนั้น อ่า
ถูกต้องครับถ้าผมมีโอกาสผมก็อาจจะหาปืนที่เอาไว้ลงเปลี่ยน เขาเรียกอะไรขยับ division ไปอีก division หนึ่งครับเพราะตอนเนี้ยในปืนที่ผมใช้เนี่ย ใน division ที่ผม เล่นอยู่เนี่ยคือ CCP นะครับคือในขนาดปืนขนาดกลางเนี่ยมันก็จะเสียเปรียบชาวบ้านแล้วเพราะว่ามันแต่งอะไรไม่ได้เลยครับ แค่หาซื้อแม็กก็ยากแล้วครับถ้าเป็นไปได้ผมก็อาจจะ หาพวกปืนที่ไป division อื่นๆ ที่คนเล่นอาจจะน้อยหน่อยก็ได้ครับประมาณนี้ครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับครูเอกอันนี้ก็เป็นแนวคิดจากนักกีฬายิงปืนนะครับเราเลยสองท่านนะครับที่ยังไม่ได้ให้คำตอบนะครับก็คือ พี่เจแล้วก็พี่นกนะครับขออนุญาตเป็นพี่เจก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผมก็เป็นธรรมดานะครับเวลาเราจะเลือกซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ย อันดับแรกเราก็จะดูจากรูปลักษณ์เขาก่อน รวมทั้งรายละเอียดของตัวปืนนะครับ อันดับถัดไปซึ่งทุกคนก็คงเป็นเหมือนผมเราก็ต้องไปดูเรื่องราคา ถูกไหมฮะ พอเราทราบราคาแล้วถ้าราคานั้นเราสามารถรับได้หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจ อันดับถัดไปก็คือเป็นการไปทดสอบ การถือการจับการกริบปืนใช่ไหมครับ ก็พอหลังจากนั้น ก็ต้องไปดูถึงเรื่องของอะไหล่และการ service อะไรประเภทนี้ นะฮะ ก็ถ้าทุกอย่างโอเคก็คงต้องย้อนกลับมาดูในเรื่องของราคากันอีกทีหนึ่งว่าปืนที่เราเลือกไว้เนี่ยเราไหวไหมเหมาะสมกับ ความต้องการของเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับอาจารย์
ได้ครับขอบคุณพี่เจมากนะครับพี่เจเป็นคนที่ถ้าดูในช่องนะถ้าเพื่อนสมาชิกที่กำลังดูอยู่ตอนเนี้ยแล้วเข้าไปดูในช่องของพี่เจนะโอ้โหปืนเยอะจริงนะมีทั้งลูกโม่นะมีทั้งปืนยาว CZ นะคือหลายยี่ห้อมากดังนั้นเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับเพราะว่าพี่เจเนี่ยมองในเรื่องของอะไหล่ นะมีเรื่องของอะไหล่เนี่ยเข้ามานะครับเป็นปัจจัยที่จะต้องเอามานั่งเอ๊ะคิดนิดหนึ่งว่าจะคุ้มค่าไหมนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนด้วย ขอบคุณมากครับผมต่อไปพี่นกนะครับขออนุญาตพี่นก
ครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าอาวุธปืนเนี่ย มัน เป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าทางจิตใจเหมือนพระ เครื่องนะครับถ้าสมมติปืนราคาแพงแต่มันเป็นรุ่นที่เราอยากได้จริงๆอย่างเช่นผมเนี้ย ผมมองว่า ผมอยากได้สัก รุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยน้อยมากแพงขนาดไหนถ้าเรามีกำลังทรัพย์ เราก็อยากหาซื้อมาอยากเป็นเจ้าของมัน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าอาวุธปืนที่เราใช้งาน ใช้ฝึกซ้อมตรงนี้ผมมองว่า เป็นอาวุธปืนอะไรก็ได้ที่เราถูกใจกับมันนะครับจะถูกจะแพงตรงนี้ขอให้มีอะไรซ่อม ขอให้ตกแต่งได้ ขอให้เข้ามือกับเราตรงนี้คือจุดที่ผมมองครับ
ขอบคุณมากครับพี่นกครับก็คือดูที่ถ้ามันเป็นเหมือนกับว่ามีคุณค่าทางใจจริงๆนะมันมีแบบหายากมากเราก็ยอมเพราะเราชอบใช่ไหมฮะประมาณนั้นยอดเยี่ยมเลยนะครับ